อุ้ยเกิด
ไอ้นั่นมันเป็นแทงไปก่อนมาเอาข้างหน้าก่อนกลับมาข้างหน้าก่อนมาให้
ข้างหน้า
ได้
ไอ้แทงนั่นมันช้าค่อยข้ามทีหลังฆ่าตัว damage ก่อน
หัน ทุบแล้ว
ผมโดนแป๊บนึงนะ
กูข้างในกูข้างใน
มีคนเข้ามาล้วง
โดน
ในกูข้างใน ในศาสตร์
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งโกงไม่โกง
กูข้างในรถศาสตร์อะไร
มีคนยิงอยู่ข้างบน
โกง
แช่
ดูโอ้โหดูแม่งโกง
แช่แล้วไง แช่แล้วไงแช่แล้วแตก
โอ้อย่างละ จ้ะ
อุ้ยไม่ไหว
รอบนี้แม่งเยอะว่ะ
รอบนี้โดนล้วง
เฮีย กี่ตี้เนี่ย
มันไม่ได้เยอะหรอก แม่ง
เยอะรอบนี้เยอะกว่าเดิม
รอบนี้เยอะมันมีซื่อใหม่มามันมีข้างบนหลังคาอีกเมื่อกี้ผมยิงอยู่ เฮ้ยแต่ไหวอยู่นะผมเคลียร์ออกผมเคลียร์ไปสองศพแล้วสองศพแล้ว
เดี๋ยวมัน15 วิ15
จบเฮ้ยชนะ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  อย่าต้องไป
มีมันเออ
เออ ชนะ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 
นู่นอีกคนนึงอ่ะคนเดิมเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยนั่นตัวเดียวถ้าเจอโดไมนัสเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งไปตีมันเรากันตัวอื่นก่อนไอโดไมนัสแม่งอึด
แป๊บนึงหน้าฟอร์ดเต็มเลย
เฮ้ย